ค่ะสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถตู้นะคะ วันนี้ปฏิพัฒน์หรือน้องฟ้าเอารถตู้มาให้ลูกค้าชมวันนี้สองคันเลยนะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาค่ะ วันนี้เอาเกียร์ออโต้สีขาวที่หายากที่สุดมาให้ลูกค้าดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะรถตู้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะลูกค้า เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ GL ค่ะ TOYOTA COMMUTER นะคะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าแท้นะคะสำหรับลูกค้าที่ถามว่าคันนี้เป็นรถตู้ป้ายเหลืองมาก่อนหรือเปล่าที่ร้านคัดแต่รถป้ายแท้ฟ้าป้ายฟ้าแท้เท่านั้นค่ะลูกค้าโอเคเดี๋ยวหนูจะให้ดู body รอบคันแล้วก็ภายในตัวรถกันนิดนึงนะคะโอเคคันนี้ก็จะเป็นจะเป็นโฉมตัวเก่าค่ะลูกค้าเป็นหน้าสั้นที่เขาเรียกกัน <laughs> โอเคตัวหน้ายาวเราก็ได้มีการปล่อยออกไปแล้วนะคะโอ้เป็นที่เรียบร้อยโอเคคันนี้นะคะหน้า จะอะไรนักหนากันหน้าเนี่ยไม่เป็นไรคันนี้ <laughs> คันนี้นะคะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะคะลูกค้าเดี๋ยวก่อนออกหนูขัดสีให้อีกหนึ่งรอบนะคะข้างหน้าตรงนี้จะเป็นกระจังหน้าไฟหน้าฮาโลเจน multi-reflector โคมขาวมากๆเลยนะคะลูกค้าไม่มีเหลืองเลยค่ะแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยตัวนี้ด้านหน้าตรงนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะน้องรับประกันได้เลยเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาชมได้นะคะที่เต็นท์อีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ภาษีพรบหนูต่อให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะซื้อให้ลูกค้าฟรีๆเลยค่ะด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะตัวนี้ลูกค้าจะได้เป็นโอ้โหยางใหม่เลยนะคะเนี่ยเจ้านายใส่ให้ใหม่เลยค่ะแล้วก็เป็นแม็กเดิมอลอยจากโรงงานเลยค่ะเดี๋ยวก่อนออกเราตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ลูกค้าอีกหนึ่งทีนะคะเดี๋ยวดูภายในด้านหน้าคนขับกันก่อนเลยนะคะตรงนี้ลูกค้าโอ้โหตรงนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็คันนี้ เกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าตรงนี้ไอ้ตรงวิทยุเรามีการใส่ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะตรงนี้ สุดยอดเลยค่ะเลขไมล์คันนี้ เจ็ดหมื่นโลค่ะลูกค้าโอ้โหเดี๋ยวให้ดูภายใน ด้านห้องผู้โดยสารกันด้วยนะคะตรงนี้ผนังบุมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำเพิ่มเลยค่ะลำโพงมีทั้งหมดสี่ดอกนะคะด้านในห้องผู้โดยสารแอร์ตรงนี้เป็นแอร์เดิมนะคะไม่ใช่แอร์ไมโครบัสนะคะลูกค้าเบาะเป็นเบาะ หนังค่ะลูกค้า อ่าแปดที่นั่งค่ะข้างหน้าจะเป็นเบาะ วี ไอ พี สองที่นั่งแบบนี้เลยแล้วก็จะมีที่ทุบกระจกมีผ้าม่านให้นะคะกันแดดแล้วก็มีถังดับเพลิงให้อีกด้วยค่ะลูกค้ารับประกันโครงสร้างให้เช่นเดิมค่ะคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อผิดกฎหมายก็ไม่กับสีกระจกบาน เดิมของ Toyota ทุกจุดนะคะไฟท้ายสวยใสเลยค่ะสัญลักษณ์ Commuter อ่า TOYOTA COMMUTER อยู่ครบหมดทุกจุดนะคะตรงนี้มี ครบเลยค่ะลูกค้า มีกล้องมาให้ด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยค่ะ เปิดกันนิดนึงนะคะโอเคข้างหลังก็จะได้เป็นเบาะแขวนแบบนี้นะคะลูกค้ามีที่ทุบกระจกด้านหลังอีกหนึ่งจุดแล้วก็มีเป็นถังดับเพลิงอีกหนึ่งถังนะคะลูกค้าด้านหลังตรงนี้ดูโครงสร้างกันนิดนึงค่ะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะรับประกันให้ได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะออกรถกับฟ้านะคะเอาสลิปมาแลกบัตรเติมน้ำมัน เก้าพัน ได้เลยค่ะแล้วก็ขับฟรีอีก สี่สิบห้า วัน ถ้าลูกค้าท่านไหนเครดิตดีจัดไปเลยขับฟรี เก้าสิบ วัน เดี๋ยวดู ด้านคนขับกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ชมค่ะ ได้ให้ฟังดีกว่า ให้ชม ให้ชมให้ฟัง โอ้ลูกค้าคะหนูพูดผิด คันนี้ไมล์สี่หมื่นโล คันสีขาวอีกคันนึงจะเป็นไมล์เจ็ดหมื่นโล คันนี้ไมล์ สี่หมื่นโลค่ะ สตาร์ทเครื่องกันนิดนึง อ่า เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายทุกคันนะคะคันนี้ โอเค ระบบแอร์ ระบบไฟ เดี๋ยวก่อนออกนะคะ หนูจะมีการเช็ค ให้อีกหนึ่งทีค่ะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ลูกค้าครบทุกจุดเลยค่ะ คันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ เรามีแคมเปญเอาบัตรน้ำมันมาแลก ไม่ใช่ เอาสลิปเงินเดือนมาแลกบัตรเติมน้ำมันอีก เก้าพัน ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหนูให้ชมอีกคันนึงค่ะ คันนี้เป็นสีเทาค่ะลูกค้าที่ร้านเรานะคะ มีรถตู้ให้เลือกหลายสีหลายแบบหลายรูปแบบหลายแนว รถมือสองมันจะมีเสน่ห์ของมันค่ะลูกค้า บางคันมันจะ ไม่เหมือนกัน บางคันก็จะเลขไมล์น้อย สภาพข้างใน อีกแบบนึง อีกแบบนึงอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็น TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ GL เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะลูกค้า ราคาตั้งขาย แปดแสนสามหมื่น อ่ะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ โอเค ได้ดูสภาพกันนิดนึง คันนี้เป็นสีเทานะคะ สีเทาเดิมโรงงานเลย ป้ายฟ้าแท้อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าอยากชมสำเนานะคะ สามารถทักเข้ามาใน inbox ได้เลย เดี๋ยวหนูทัก เอ่อ เดี๋ยวหนูส่งรูปสำเนาไปให้ดูนะคะ โอเค คันนี้เดี๋ยวให้ดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ ลูกค้าก็อยากจะชมภายในกันเป็นสัดส่วนใหญ่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าให้ลูกค้า ให้ผู้โดยสาร อ่า คันนี้มีลำโพงเช่นเคยค่ะ คันนี้แต่ว่าคันนี้ไม่ได้บุผนังนะคะ ลูกค้าแอร์เดิมเหมือนกันค่ะ มีที่มีที่ทุบกระจก แล้วก็มีผ้าม่านติดให้ แล้วก็คันนี้นะคะ พิเศษเลย ได้พรมกระดุมไปด้วยนะคะ ลูกค้าทั้งคันเลยค่ะ โอ้โห ถือว่าสวยมากๆเลยคันนี้ เดี๋ยวน้องให้ดูเลขไมล์อีกเช่นเคยค่ะ เพราะรถที่ร้านเราจะได้เป็นรถจากหน่วยงานค่ะสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปจดป้ายเหลืองทำได้ด้วย หนูมีธนาคารรองรับธนาคารธนชาติเอ่อสามารถทำป้ายเหลืองได้ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน โลค่ะลูกค้า อ่า คันนู้น สี่หมื่น โล คันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน โล ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้ทุกคันเลยนะคะ รถที่ร้านรับประกันให้ได้เลยค่ะ อยากให้ปฏิพัฒน์เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งทางค่ะที่ ลูกค้าจะติดต่อเข้ามาหรือว่าสนใจซื้อรถนะคะ เอาไปใช้วิ่งงานหรือว่าวิ่งทัวร์เรามีให้เลือกหลายคันมากกว่า สิบ คันเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะรีบเงินเดือนแลกบัตรเติมน้ำมัน แล้วก็เราแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะคะ หนูแถมให้เลยลูกค้าซื้อกาแฟนะคะ ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งไปด้วยเลย แล้วก็จะส่งรถฟรีถึงที่ค่ะลูกค้าขับฟรีอีก สี่สิบห้า วัน เครดิตดีจัดเต็มไปเลย เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย สี่จุดเก้าเก้า นะคะโปรดติดต่อเซลล์ฟ้าได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง หก นะคะ หรือว่าอยากมาชมรถตัวจริงได้ที่เต็นท์ได้เลยนะคะ ที่เต็นท์รถปฏิพัฒน์ออโต้ค่ะ กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกค่ะสามารถเข้ามาชมทดลองขับกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ กับอาณาจักรปฏิพัฒน์ออโต้รถตู้ค่ะ สวัสดีค่ะ